สวัสดีค่ะ นัตตี้ค่ะ Channel M&N Ford ค่ะ วันนี้นัตตี้พามาชมรีวิว Next Gen Ranger เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับลูกค้าจะเป็นรุ่นกึ่งกลางระหว่าง XLT นะคะ แล้วก็ Wildtrak เดี๋ยวนัตตี้จะพาชมว่าคันนี้ได้ทำการแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ เจ้าของรถคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ คุณโทนี่ค่ะ FC นัตตี้จากสมุยและนัตตี้ก็ต้องนำรถขับไปส่งให้ลูกค้านะคะ ถึงเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยค่ะ ไม่รอช้านะคะนัตตี้พารับชมชุดแต่งรอบๆคันของเจ้าคันนี้กัน คันนี้นะคะจะเป็นสปอร์ตนะคะรุ่นสปอร์ต 4x4 นะคะจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,059,000 บาทค่ะ ทางด้านหน้าเลยชุดแต่งที่เห็นดุดันแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นชุดแต่ง Wide ตัวแรกที่นัตตี้เปลี่ยนให้กับลูกค้าจะเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor มาพร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดสีดำด้านที่ดุดันแบบนี้เลยตะแกรงรังผึ้งนะคะที่มากับตัวกระจังหน้าช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องได้ดีด้วยนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นไฟ LED ให้ทั้ง 3 จุดเลยตัวนี้ก็เพิ่มความสวยงามให้ในส่วนของตัวกระจังหน้าของลูกค้าเวลาลูกค้าปลดล็อกรถนะคะ หรือว่าเปิดไฟหน้าเปิดไฟหรี่ตอนกลางคืนตัวนี้จะติดด้วยสวยแน่นอนค่ะ ถัดมาทางด้านล่างที่เนตตี้บอกเป็นชุดแต่ง Wide นะคะ เราจะยังคงนะคะกันชนเดิมของตัวรถลูกค้าไว้ ชุดแต่ง Wide จะเป็นการติดตั้งแบบประกบเข้าไปนะคะ ใส่กับตัวกันชนเดิมของลูกค้า ตัวงานมาเป็นสีดำด้านค่ะ ชายทางด้านล่างนัตตี้จัดทำให้เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกัน ซึ่งเดิมๆอะค่ะ ถ้าเป็นของตัวชุดแต่ง Wide เลยชายจะเป็นสีบรอนซ์เงิน แต่นัตตี้มองว่ามันไม่ดุดันแล้วมันไม่เท่ค่ะนัตตี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นสีดำด้านให้ลูกค้าเลยนะคะ ทางด้านใต้ก็จะระบุนะคะว่าเป็นชุดแต่ง Wide อยู่ ห่วงลากจูงค่ะที่มากับตัวรถทั้งสองห่วงของรุ่นสปอร์ตซ้ายและขวานะคะ ตัวนี้ยังคงสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ เขาจะเว้าไว้ให้ด้วย ไฟตัดหมอกก็ยังเว้าไว้ให้แล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมด้วยค่ะ ถัดมาทางด้านบนเลย เพิ่มความดุดันนะคะ ให้กับตัวรถตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนัตตี้จะทำให้เป็นสี two-tone ค่ะสองสีเลยสีดำด้าน ตัดด้วยกันกับสีเทาดำค่ะ แล้วก็มีน้องแรดน่ารักนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมมาให้ด้วยค่ะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าลูกค้าจะสังเกตว่าทำไมมันดูสวย คันนี้จริงๆอะค่ะรุ่นสปอร์ตไฟหน้าจะเป็นแบบ LED สีขาวมาให้อยู่แล้ว แล้วก็มี Daytime Running Light ที่เป็นไฟ C-clamp มาให้ด้วย แต่แค่ว่าคันนี้นัตตี้จัดทำตัวไฟ Daytime Running Light อะค่ะ ให้เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะคะ เป็นไฟ LED แบบวิ่งมาแบบนี้เลยค่ะสวยๆแบบนี้เลย ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านค่ะ เรามาชมความออฟโรดนะคะ ทางด้านข้างของตัวรถกันต่อ เดิมๆรุ่นสปอร์ตนะคะแม็กยางที่มากับตัวรถจะมีขนาด 18 นิ้วคันนี้นัตตี้จัดเปลี่ยนให้นะคะเป็นแม็กขอบ 20 แม็กจะเป็นของ Oasis ลายมาเป็นแบบนี้เลยค่ะดำเงาปัดด้วยสีเงินนะคะ offset ของเขานะคะจะลบอยู่ที่ 24 จะกำลังสวยนะคะเลยซุ้มล้อออกมานิดเดียวค่ะไม่เยอะมากรัดเข้ากันกับยางนะคะตัวนี้เป็นยางโอตานินัตตี้เลือกยางตัวนี้ให้ลูกค้าเลยเพราะว่าจากการที่ได้ทำการขับรถไปส่งให้ลูกค้าหลายๆคันค่ะตัวยางโอตานิที่เป็นยาง AT ซีรีส์ 275 55 R20 เนี่ยวิ่งเกาะถนนดีเสียงไม่ดังมากและไปได้ทุกสภาพถนนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุยค่ะช่วงล่างด้านหน้าและทางด้านท้ายนะคะนัตตี้จัดทรงยกสูงให้2นิ้วแล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวลูกหมากกันโค้งให้ใหม่ด้วยนะคะแล้วก็มีในส่วนของตัวปีกนกที่เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยค่ะตัวนี้จะเป็นปีกนกตรงรุ่นเลยของโย่งค่ะ ถัดมาตัวนี้คิ้วล้อนะคะใส่เพื่อให้รับกันกับตัวแม็กยางที่เปลี่ยนให้กับลูกค้า คิ้วล้อจะเป็นของชุด Y เช่นเดียวกันมาด้วยกันกับตัว ครอบกันชนหน้าทางด้านหน้าเลยค่ะการติดตั้งงานติดตั้งด้วยกาวชนิดพิเศษนะคะแล้วก็ซีลยางค่ะ ทำไมต้องซีลยางใช่ไหมคะตัวนี้ก็กันน้ำเข้าในส่วนของตัวชิ้นงานเพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวคิ้วล้อให้กับลูกค้าด้วยค่ะ แก้มทางด้านข้างนะคะจะมีช่องมาให้ด้วยตัวนี้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องให้ออกทางด้านข้างได้ด้วยนะคะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่เลยเป็นสีเทานะคะในส่วนของรุ่นสปอร์ตปรับและพับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ที่เห็นอย่างเด่นชัดแบบนี้เลยค่ะ เรามาดูลายสติกเกอร์กันคันนี้ลูกค้าเลือกลายสติกเกอร์มาได้แบบ นัตตี้ว่าเยี่ยมเลยนะคะเข้ากันกับตัวรถแล้วก็เข้ากันกับชุดแต่งเลยดูบึกบึนเลยนะคะ คำว่าฟอร์ดตัวใหญ่ๆเลยพร้อมกับน้องแบรดนะคะซึ่งก็จะเข้ากันกับตัวกระจังทางตัวสกู๊ปทางด้านหน้าด้วยค่ะมาแบบนี้เลยลูกค้าเลือกได้ลายสติกเกอร์นัตตี้มีให้เลือกมากกว่า100ลายเลยหรืออยากได้ลายที่ไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครแบบโดดเด่นขับบนถนนแล้วของฉันมีคันเดียวค่ะแจ้งนัตตี้ได้เลยนะคะออกแบบมาให้นัตตี้หรือว่าอยากให้ทางร้านนะคะของนัตตี้ออกแบบให้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เบ้ารองมือเปิดติดตั้งให้ด้วยช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนค่ะฟิล์มกรองแสงนะคะคันนี้นัตตี้ติดตั้งให้เป็น 60% รอบคันและที่พิเศษเลยค่ะที่นัตตี้ติดตั้งให้จะเป็นฟิล์มเซรามิกทุกคันเลยค่ะลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ40 60 80เนาะอยากได้ใสหรือว่าอยากได้มืดเป็นส่วนตัวยังไงนะคะแจ้งนัตตี้ได้เลย คิ้วกันศาสตร์ค่ะนัตตี้ติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเป็นคิ้วกันศาสตร์ของศูนย์แท้การรับประกันชิ้นงานจะอยู่ที่1ปีเราจะสังเกตได้ยังไงรู้ได้ยังไงใช่ไหมคะว่าที่นัตตี้ติดให้เป็นของศูนย์แท้หรือของแบรนด์นอกลูกค้ามือรูปทางด้านใต้ค่ะ จะมีโลโก้ฟอร์ดตัวนู้นอยู่อันนี้ของแท้แน่นอนค่ะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวบันไดข้างกัน บันไดข้างจะมาเป็นสีดำทั้งชิ้นแบบนี้เลยพื้นสัมผัสแบบกันลื่นแล้วก็จะมีร่องนะคะช่วยในเรื่องของการระบายน้ำออกด้วยก็เพื่อไม่ให้ลูกค้าลื่นด้วยนะคะตัวนี้ก็ดีแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีมีขนาดใหญ่ด้วยค่ะถัดมาทางด้านบนเลยตัวนี้จะเป็น ราวหลังคาไม่เหมือนของรุ่น Wildtrak นะ คันนี้ติดตั้งเพิ่มความเท่และความหล่อให้กับตัวรถ ของลูกค้าเท่านั้นค่ะ ไม่เจาะตัวถังรถแต่อย่างใด ลูกค้าไม่สามารถที่จะไปยืนโหน หรือว่าติดตั้งตัวถาดแรคอันนี้ไม่ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูความเท่อีกหนึ่งอย่างที่ติดตั้งให้ตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กของ Hamer แบบแขนยาวเลยค่ะ เป็นที่นิยมเลยนะคะ แล้วก็เหล็กของ Hamer เป็นเหล็กที่หนาแล้วก็คุณภาพดีด้วยค่ะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะคะ ของตัว roll bar ของ Hamer เนาะแล้วก็การติดตั้ง roll bar ค่ะ Next Gen Ranger ของ Ford เนี่ย เขาจะมีจุดยึดนะคะมาให้ ซึ่งถ้าเป็นตัวโฉมเก่าเดิมๆอาจจะต้องมีการเจาะนะคะ อันนี้ไม่ต้องเจาะเลยก็คือเราจะถอดออกนะคะ แล้วก็ใส่ตัวน็อตลงไปกับรูนะคะ ที่เขามีมาให้แบบนี้เลยค่ะ ตัวงานลูกค้าตัวรถลูกค้าไม่เสียหายแน่นอนนะคะ กระบอกโช้คของรุ่นสปอร์ตนะคะ จะเป็นโช้ค monotube ที่เหมือนของรุ่น Wildtrak เลย นะคะ โช้คจะอยู่ทางด้านนอกแชสซีของตัวรถ เพื่อทำให้สมรรถนะการขับขี่และการเข้าโค้งของตัวรถเราค่ะ ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้น บันไดทางด้านข้างอันนี้มีประโยชน์นะ ให้ลูกค้าค่ะขึ้นไปจัดเก็บสัมภาระทางด้านข้างของตัวรถได้แบบสะดวกสบายเลย พื้นนะคะ จะเป็นแบบพื้นสัมผัสจะเป็นแบบกันลื่นด้วยและรับน้ำหนักได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายเหมือนรุ่น Wildtrak ใช่ไหมคะ คันนี้นัตตี้เปลี่ยนไฟท้ายให้กับลูกค้าเป็นไฟท้าย Full LED ที่เหมือนของ Wildtrak เลยก็จะมาเป็นสวยๆนะคะ เท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยค่ะ จะเป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านค่ะ ฝาปิดกระบะท้ายนะคะของรุ่นสปอร์ตเหมือน Wildtrak ค่ะ เป็นแบบผ่อนแรงเลยนะคะ เปิดปิดด้วยมือเดียวแบบเบามากๆ กระบะ liner นัตตี้ติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนเช่นเดียวกันเวลาลูกค้าขึ้นไปนั่งหรือว่าขนของ แล้วก็ของที่เห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้ากันชนท้าย อันนี้คือเราเปลี่ยนของเดิมนะคะนัตตี้ก็จะคืนให้กับลูกค้าด้วยเพื่อให้ลูกค้าค่ะ สามารถเปลี่ยนกลับมาใช้งานได้เนาะเผื่อแบบว่าใช้ชุดแต่งไปนานๆแล้วเบื่อค่ะ ก็เปลี่ยนกลับมาใช้ตัวเดิมได้เลย ติดตั้งครอบฝาปิดกระบะท้ายแบบเว้าโลโก้ให้ด้วยนะคะ ที่ต้องเว้าโลโก้เพราะว่าโลโก้เรามีกล้องมองหลัง ตัวนี้เป็นกล้องมองหลังและกล้องถอยหลังที่ขึ้นกับหน้าจอของตัวรถค่ะ ฟอนต์ฟอร์ดจะมาเป็นสีเทาดำสีเดียวกับตัวรถเลย ชิ้นงานจะมาเป็นสีดำด้านค่ะ เพิ่มเติมตัวนี้จะเป็นอะคริลิกคำว่า Ranger สีดำด้านค่ะ ก็ รับกันกับตัวข้อฝาปิดกระบะท้ายเลย สวยแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะคะ ถัดมาทางด้านล่างเลยเพิ่มความแกร่งให้กับทางด้านท้าย กันชนท้ายเปลี่ยนให้เป็นกันชนท้ายเหล็กค่ะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ห่วงลากจูงลูกค้าสามารถใช้งานกับ ตัวเขาได้เลยนะคะ เพราะว่าการติดตั้งกันชนนะคะ จะติดตั้งมาด้วยกันกับ แชสซีของตัวรถค่ะ เดี๋ยวไปรับชมทางด้านในห้องโดยสารกัน รุ่นสปอร์ตนะคะจะเป็นเบาะหนัง มาจากโรงงานแล้วค่ะ ก็ออกแบบมาได้สปอร์ตสมชื่อเลยค่ะพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบ Cruise Control ค่ะมีปุ่ม Push Start มาให้ด้วย หน้าปัดแสดงผลทางด้านหน้าเลยนะคะตัวนี้แสดงผลตัวรถการใช้งานของเราทั้งหมดเลยจะเป็นหน้าปัดดิจิตอลค่ะขนาด 8 นิ้ว หน้าจอโซนกลางนะคะของรุ่นสปอร์ตจะมีขนาด 10 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ค่ะ แอร์ปรับแยกอิสระซ้ายขวาได้จากหน้าจอได้ด้วยนะคะ ถัดมาทางด้านล่างจะเป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย โทรศัพท์ลูกค้ารุ่นที่ใช้อยู่ต้องรองรับกับตัวชาร์จแบบไร้สายได้ด้วย แต่ถ้าเครื่องไหนนะคะที่ไม่รองรับและชาร์จไม่ได้ มีช่องเสียบ USB และ Type C ไว้สำรองให้ด้วยค่ะ กระจกตัดแสงนะคะจะเป็นแบบอัตโนมัติเลย ช่องทางด้านหลังกระจกตัดแสงนะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องเสียบ USB ค่ะ ไว้ให้ลูกค้าต่อในส่วนของตัวกล้อง บันทึกหน้ารถได้อย่างง่ายดายและสะดวกสบายเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งแบบนี้ ลูกค้าท่านใดที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะ แต่อาจจะอยากเปลี่ยนรุ่น นัตตี้ลูกค้าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้ แต่แต่งในรุ่น Wildtrak หรือ XLT แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ XLS ที่เพิ่งเปิดตัวเข้ามานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ 4 ประตูยกสูง ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 879,000 แต่งให้ได้แบบนี้ เช่นเดียวกันค่ะ ขอแค่ลูกค้าแคปหน้าจอนะคะรีวิว ชุดแต่งที่ชอบแล้วทักไลน์หานัตตี้หรือโทรสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นเบื้องต้นกับนัตตี้ได้ที่เบอร์ 095 ค่ะ 9522887 นัตตี้ฝ่ายหนึ่งช่องทางนะคะ จะเป็น Page Facebook M&N Ford by นัตตี้นะคะแล้วนัตตี้ก็มี TikTok ด้วยนะคะ ฝากเข้ามานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปนะคะ ให้กับนัตตี้ด้วย แล้วคลิปหน้านะคะนัตตี้จะเอารุ่นไหนมาให้ได้รับชมกันนะคะ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ นึกถึงรถยนต์ฟอร์ดพร้อมกับชุดแต่งนะคะหล่อๆเท่ๆต้องนัตตี้ M&N Ford เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิว เจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าจะเป็นรุ่นไหนกดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ